สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเป้าหมายสูงสุดในทางพุทธศาสนานะครับเอ่อจากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยไม่ใช่เรื่องความรวย หรือว่าความสำเร็จทางโลกเลย แต่คือนิพพาน การพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง แต่เส้นทางไปถึงจุดนั้นน่ะ มันเป็นยังไง มีขั้นตอนอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ
ค่ะ ก็จริงๆ ตามคำสอนเนี่ยนะคะ เราพอจะสรุปเส้นทางหลักๆ ได้เป็นอ่าประมาณ ห้า ขั้นตอนค่ะ ที่ต่อเนื่องกันไป เริ่มจาก หนึ่ง การพัฒนาความรู้สึกตัวขึ้นมา แล้วก็ สอง การฝึกสมถกรรมฐานเพื่อให้จิตใจมีกำลังอะค่ะ สาม ก็ไปต่อที่วิปัสสนากรรมฐานเพื่อเห็นความจริง แล้วจากนั้นขั้นที่ สี่ ก็คือการเกิดสิ่งที่เรียกว่าอริยมรรคอริยผล อันนี้เป็นการตัดกิเลสโดยตรงเลย และสุดท้ายขั้นที่ ห้า ก็คือการบรรลุนิพพานค่ะ
โอ้โห ห้าขั้นตอนฟังดูเป็นระบบนะครับ มาเริ่มที่ขั้นแรกก่อนเลย ความรู้สึกตัว อันนี้น่าสนใจมากครับ เพราะข้อมูลบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะอยู่ในภาวะหลง คือลืมกายลืมใจ โดยเฉพาะที่บ่อยสุดเลย คือหลงคิดใช่ไหมครับ แบบคิดวนไปเรื่อย
ใช่เลยค่ะ จุดนี้สำคัญมากๆค่ะ คือหลายคนอาจจะเข้าใจผิดไปว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องพยายามเอ่อห้ามคิด ห้ามหลง ซึ่งจริง ๆ แล้วมันทำไม่ได้หรอกค่ะ ใจมันห้ามไม่ได้ แต่หัวใจสำคัญคือการรู้ทันเมื่อหลง
ๆ หลงแล้วรู้
ใช่ค่ะ หลงแล้วรู้ ทันทีที่รู้ตัวว่า เอ๊ะ จิตมันแวบไปคิดเรื่องอื่นแล้ว หรือว่ากำลังเพลินกับอารมณ์อะไรอยู่ ก็แค่รู้ตัวเฉยๆ ไม่ต้องไปหงุดหงิด ไม่ต้องไปผลักไสความคิดนะคะ แค่รู้ทันแล้วก็ฝึกกรรมฐานอะไรสักอย่างด้วย เช่น อาจจะดูลมหายใจพุทโธเลยก็ว่าไป พอมันหนีไปคิดก็รู้ทันแล้วก็ดึงกลับมาที่กรรมฐานของเราทำซ้ำๆบ่อยๆ ค่ะ ความหลงมันจะค่อยๆ สั้นลงเอง แล้วความรู้ตัวเนี่ยมันจะเกิดถี่ขึ้น ไวขึ้น นี่แหละค่ะ คือการฝึกสติในเบื้องต้นเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่การต่อสู้ แต่เป็นการรู้ทันเฉยๆ พอมันหลงไปก็รู้แล้วก็ปรับมา
ถูกต้องค่ะ พอเราเริ่มมีสติ มีความรู้สึกตัวแบบนี้บ้างแล้วนะคะ ขั้นต่อไปก็คือ สมถกรรมฐานค่ะ ขั้นนี้พูดง่าย ๆ ก็เหมือนกันเอ่อเหมือนการชาร์จแบตเตอรี่ให้จิตใจ ให้มันมีกำลัง ให้มันสงบตั้งมั่นขึ้นมานะคะ วิธีการก็คือให้จิตเราจดจ่ออยู่กับอารมณ์กรรมฐานแค่อย่างเดียว เป็นสิ่งที่จิตอยู่ด้วย แล้วมันมีความสุข มันสงบ ผ่อนคลาย แต่ว่าต้องไม่ใช่อารมณ์ที่ไปกระตุ้นกิเลสแรงๆนะคะ
อืม เหมือนกับตัวอย่างที่เคยได้ยินเรื่องพระรูปหนึ่งที่ท่านพิจารณาอสุภะแล้วจิตมันยิ่งฟุ้งซ่านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่พอพระพุทธเจ้าท่านแนะนำให้เปลี่ยนไปดูดอกบัวแดงสวยๆแทน ปรากฏว่าเอ่อท่านกลับทำสมาธิได้ง่ายขึ้นสงบได้
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมาก แสดงว่าการเลือกอารมณ์กรรมฐานที่มันถูกจริต หรือว่าเหมาะสมกับเราเนี่ย ก็สำคัญมากนะคะสำหรับการสร้างกำลังสมาธิเบื้องต้น ไม่ใช่ว่าสักแต่จะฝืนทำไปอย่างเดียว
ครับครับ ให้จิตมันชอบมันสบายก่อน
ประมาณนั้นเลยค่ะ พอจิตมีกำลังจากสมถะแล้วนะคะ คือมันนิ่งพอแล้วสงบพอแล้ว ก็มาถึงขั้นที่ สาม ซึ่งสำคัญมากคือวิปัสสนากรรมฐานค่ะ อันนี้คือการใช้สติ ใช้กำลังสมาธิที่เราสร้างมาเนี่ยมาใช้เพื่อเรียนรู้ความจริงของกายและใจตัวเอง เริ่มต้นจากการฝึกแยกค่ะ แยกให้เห็นก่อนว่ากายก็ส่วนหนึ่ง จิตก็อีกส่วนหนึ่งนะ กายเป็นสิ่งที่ถูกรู้ ส่วนจิตเนี่ยเป็นผู้รู้
อ๋อ พอแยกกายแยกจิตได้แล้วมันจะนำไปสู่การเห็นความจริงที่เรียกว่าไตรลักษณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าทุกอย่างทั้งร่างกายความรู้สึกสุขทุกข์ หรือความคิดดีชั่ว หรือแม้แต่ตัวจิตเองเนี่ย มันเอ่อไม่เที่ยงเป็นทุกข์ แล้วก็บังคับไม่ได้ คือเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวเราของเรา
ถูกต้องค่ะ การเห็นไตรลักษณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเห็นอนัตตานี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญของวิปัสสนาเลย แล้วไม่ใช่แค่การคิดตามนะคะ แต่มันเป็นการเห็นด้วยปัญญา เห็นจริง ๆ ว่าเอ่อแม้แต่ความโกรธที่เกิดขึ้น ความโลภ ความอยาก หรือแม้แต่ความสุขใจ ทุกอย่างมันเป็นแค่สภาวะธรรมที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัยของมัน มันไม่ใช่ตัวฉันที่กำลังโกรธ ไม่ใช่ของฉันที่กำลังสุข การเห็นแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆ เนี่ยค่ะ มันจะค่อยๆ คลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ลงไปได้เอง
โอ้โห ฟังดูพอเห็นภาพเลยครับว่า มันไม่ใช่แค่การคิดแต่การเห็นจริง
ค่ะ พอศีลสมาธิปัญญาของเรามันถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนมันแก่กล้า จนมันกลายเป็นธรรมชาติของจิตไปแล้วนะคะ ทีนี้อริยมรรคมันจะเกิดขึ้นเองเลยค่ะ เหมือนเป็นเอ่อโปรแกรมอัตโนมัติที่ทำงานขึ้นมาในจิต มันคือปัญญาญาณที่เฉียบคมมากที่จะทำหน้าที่ตัดกิเลส ที่มันห่อหุ้มจิตเราอยู่เนี่ยออกไปเป็นชั้นๆ อย่างถาวรเลยนะคะ ซึ่งการตัดกิเลสนี้จะมี สี่ ครั้งใหญ่ ๆนำไปสู่ความเป็นพระอริยบุคคล สี่ ระดับ คือพระโสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี และสุดท้ายคือพระอรหันต์ตามลำดับที่กิเลสถูกทำลายไปค่ะ
หมายความว่าการฝึกที่เราทำมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่รู้ทันความคิดความรู้สึก เห็นความเป็นอนัตตามาเรื่อยๆ เนี่ย พอถึงจุดหนึ่งมันเหมือนจะเอ่อพลิกเปลี่ยนคุณภาพกลายเป็นปัญญาที่มันตัดกิเลสได้เอง เหมือนผลไม้ที่มันสุกงอมเต็มที่แล้วอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ทำนองนั้นเลยค่ะ มันเป็นผลจากการบ่มเพาะเหตุปัจจัยมาอย่างต่อเนื่อง ยาวนาน จนมันสมบูรณ์พร้อมมรรคก็จะเกิดขึ้นเอง อย่างเช่น พระอนาคามีท่านจะเห็นชัดด้วยปัญญาญาณเลยว่า แม้แต่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่มันน่าพอใจต่างๆ เนี่ย ลึกๆแล้ว มันก็ยังแฝงไปด้วยความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ความยึดติดในกามคุณทั้งหลายก็เลยถูกละไปได้อย่างสิ้นเชิงค่ะ
เข้าใจแล้วครับ พอละกิเลสได้หมดสิ้นก็คือถึงเป้าหมายสูงสุด
ค่ะ เป้าหมายสูงสุดก็คือนิพพาน ซึ่งตามตำราท่านก็จะอธิบายไว้ สอง ลักษณะนะคะ คือสออุปาทิเสสนิพพาน อันนี้คือดับกิเลสหมดแล้ว แต่ว่ายังเอ่อยังมีร่างกายมีจิตใจหรือขันธ์ห้าดำเนินชีวิตอยู่ ก็คือพระอรหันต์ที่ยังทรงพระชนชีพอยู่นั่นเองค่ะ กับอีกแบบคือ อนุปาทิเสสนิพพาน อันนี้คือการดับสิ้นทั้งกิเลสแล้วก็ดับขันธ์ห้าด้วย คือเมื่อท่านสิ้นชีวิตหรือปรินิพพานไปแล้วนั่นเองค่ะ
สรุปแล้วนิพพานก็คือสภาวะที่เป็นอิสระอย่างแท้จริง เป็นความสงบสุขขั้นสูงสุด เพราะว่าพ้นจากต้นตอของความทุกข์ทั้งปวงได้จริง ๆ เป็นผลสุดท้ายของเส้นทางที่เริ่มมาตั้งแต่เอ่อการรู้ทันตัวเองในตอนแรกนี่เองนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเส้นทางที่เอ่อน่าทึ่งมากนะครับ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆเลย คือแค่การพยายามรู้ทันความคิดตัวเองในแต่ละขณะ ค่อยๆ ฝึกฝนพัฒนาไปจนเข้าใจความจริงของสิ่งต่างๆ และในที่สุดก็นำไปสู่อิสรภาพที่แท้จริง
ใช่ค่ะ แม้ว่านิพพานอาจจะดูเป็นเป้าหมายที่เอ่อดูไกลนะคะ แต่ว่าก้าวแรกที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ก็คือความรู้สึกตัวในปัจจุบันขณะนี้แหละค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถเริ่มฝึกได้เลยนะคะ ทันทีในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ การหมั่นสังเกต หมั่นรู้ทันสภาวะจิตใจตัวเองบ่อยๆเนี่ย คือกุญแจดอกแรก และเป็นก้าวที่สำคัญที่สุดบนเส้นทางนี้เลยค่ะ ลองนึกตามดูนะคะว่า ถ้าหากแค่การรู้ทันความหลงเพียงชั่วขณะเดียวเนี่ย มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงแล้ว การที่เราฝึกรู้ทันอย่างสม่ำเสมอ มันจะเปิดประตูไปสู่การรับรู้และตอบสนองต่อโลกในชีวิตประจำวันของเรา ในมิติที่มันต่างออกไปจากเดิมได้อย่างไรบ้าง
โอ้ เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปคิดต่อได้ดีมากๆเลยครับ สำหรับวันนี้ข้อมูลเจาะลึกและเป็นประโยชน์มากจริงๆครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ